คือหนูกับแฟนเนี่ยค่ะ อยู่ด้วยกันมาประมาณ ห้า ปีแล้ว มีลูกหนึ่ง
ค่ะ
คน ตัวหนูเนี่ยตอนนี้
ค่ะ
ยี่สิบแปด แฟน สามสิบเจ็ด
ค่ะ
คือสามีเนี่ยนะคะ สามสิบเจ็ด
อืม
เรื่องของเรื่องก็คือแฟนเนี่ยไปฉีดเพิ่มขนาดน้องชายของเขา
อืม
ขนาดเนี่ยก็ใหญ่พอสมควรค่ะ แต่ว่าเขาทำก่อนที่จะมารู้จักกันและอยู่ด้วยกันนะคะ ช่วงประมาณ เจ็ดแปดเดือนมานี้ค่ะ
อืม
เริ่มมีอุปสรรคในการร่วมรักกัน น้องสาวของหนูเนี่ยเริ่มมีรอยแตกร้าว แล้วก็มีเลือดไหลซิบๆ ออกมาทุกครั้งที่มีอะไรกัน
อืม
และมันก็จะเจ็บมากๆมากๆด้วยค่ะ
อืม
และตอนนี้เนี่ยทำให้หนูเองรู้สึกกลัว
ค่ะ
คำถามที่อยากถามคุณหมอก็คือ ตอนแรกเนี่ยมันยังเข้ากันได้ดีนะคะ แต่ก็ไม่ถึงว่ามากค่ะ
ค่ะ
ทุกครั้งที่หนูเจ็บ แต่ก็เจ็บมีรอยแผลฉีก เอ่อ แต่ไม่มีเลือดแบบนี้ค่ะ เป็นแค่รอยฉีกๆ แต่ตอนนี้เนี่ย
อืม
รอยแตกนั้นทั้งเจ็บ ทั้งฉีก แล้วก็มีเลือดด้วย ที่สำคัญเนี่ยมันจะเป็นซ้ำที่เดิม
อืม
จะแก้ไขรักษาอย่างไร เคยไปหาหมอแล้ว สองสาม ครั้งค่ะ เปลี่ยนคุณหมอทุกครั้งนะคะ คุณหมอก็พูดเหมือนกันหมดว่าไม่เคยมีเคสแบบนี้ บอกไม่ถูกแล้วก็รักษาไม่ถูกค่ะ
ก่อนอื่นเนาะ ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์กันนะคะ มีการสอดใส่เนาะ มันจะมีการเสียดสีอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย โอเค ในเรื่องของขนาดใดๆเนี่ย คือโอเค ถ้าเกิดคุณผู้ชายเนี่ยมีไซซ์ที่ค่อนข้างใหญ่ถูกไหมคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บนะคะ ตรงบริเวณช่องคลอดนะคะ ของคุณผู้หญิงได้นะคะ
อืม
แต่ปกติแล้วเนี่ยช่องคลอดของเรานะ มันจะมีการขยายขึ้นได้ถึงแบบ สองร้อย เท่าเลย นั่นหมายความว่ามันขยายได้เยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ
เด็กคนนึงสามารถออกมาได้เนี่ย ก็คือมันจะสามารถขยายได้เยอะมากๆเลยเนาะทีนี้เนี่ยในบางครั้งเนี่ยที่ถ้าเกิดว่า
อาค่ะ ๆ
ก็ต้องบอกก่อนว่าคือของคุณผู้ชายเนี่ยเวลาที่มันแข็ง มัน มัน มันแข็งอะค่ะ มันสามารถที่จะสอดใส่ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นธรรมชาติของคุณผู้ชายอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของผู้หญิงเรานะคะ ช่องคลอดของเราค่ะ มันจะต้องมีการเตรียมความพร้อมเนาะในการที่จะมีรับการสอดใส่นะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไซส์อะไรก็ตามอะ เราสามารถที่จะรับได้นะ ไม่ต้องกังวลนะคะ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยเราต้องมีการ เขาเรียกว่ามีการ เอ่อ คุณผู้ชายต้องมีการเล้าโลมเนาะ แล้วก็มีการทำให้นะคะ
อืม
สารคัดหลั่งนะคะ บริเวณช่องคลอดนะคะ มันมีการหลั่งออกมานะคะ แล้วก็พร้อมนะคะ ที่จะสอดใส่ ถ้าเกิดว่าไม่มีสารหล่อลื่นเนี่ย พวกนี้คือสอดใส่ยังไงก็เจ็บแน่นอนนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะ
ค่ะ
เอ่อ เวลาที่เราจะมีการบาดเจ็บอะค่ะ จริงๆหมอก็เจอเคสเยอะนะคะ พี่ต่างที่บอกว่ามีการเจ็บเวลาสอดใส่ แล้วก็มีการแบบเหมือนเป็นแผลนะคะ ถลอก แล้วก็เจ็บ
ค่ะ
แล้วก็ไม่อยากมีเซ็กซ์อย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
อันดับแรกเนี่ยต้องดูก่อนว่า เอ๊ะ ก่อนที่เราที่ของคุณผู้ชายค่ะ จะมีการสอดใส่นะคะ มีการเล้าโลมก่อนหรือเปล่าเนาะ
อา
ซึ่งในระยะเวลาในการเล้าโลมค่ะ ก็อาจจะไม่เท่ากันนะคะ หรือแม้กระทั่งในคนในผู้หญิงคนเดียวกันนะคะ ในแต่ละอายุอะค่ะ ก็อาจจะต้อง ใช้การเล้าโลมที่อาจจะไม่ ไม่เหมือนกัน หมายความว่าพอเราอายุมากขึ้นเนาะ เอ่อ อายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ย ฮอร์โมนเอสโตรเจนมันเริ่มลดลงแล้วนะคะ บางทีเนี่ยอาจต้องใช้ระยะเวลาในการเล้าโลมเพื่อให้พร้อมนะคะสำหรับการสอดใส่เนี่ยนานขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งในแต่ละคู่เนี่ยต้องดูกันเองแหละว่า เอ๊ะ ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งของเราฝ่ายที่จะรับเราเนี่ยพร้อมหรือยังนะคะ พร้อมที่จะสอดใส่ไหมนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะยังไม่พร้อมนะคะ ก็อาจต้องรอไปก่อนนะคะ เล้าโลมจนกว่าที่จะมีความพร้อมนะคะ หรือในกรณีที่รู้สึกว่าโอเคเล้าโลมจนเต็มที่แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่มี ไม่มีสารหล่อลื่นออกมาค่ะ มันก็จะมีตัวช่วยเนาะ อย่างเช่นการใช้พวกแบบสารหล่อลื่นพวก เค วาย อะไรพวกนี้ได้ เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีการยากอะค่ะ
ค่ะ
ตอนที่สอดใส่ตอนแรกมากกว่านะคะ ส่วนพอสอดใส่เข้าไปแล้วอะค่ะ มันอาจจะเริ่มมีพวกสารหล่อลื่นมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่ง่ายๆ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะแบบหาซื้อได้ทั่วไปเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราใช้พวกสารหล่อลื่นพวกนี้ค่ะ เราก็อาจต้องใช้เหมือนทุกครั้งอะค่ะ ก่อนที่จะมีการสอดใส่นะคะ ก็ต้องใช้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
เอ๊ะ เราอยากจะเหมือนฟื้นฟูช่องคลอดของเราเนาะ เพราะว่าโอเค ยี่สิบแปด ปีถามว่าในเรื่องของแบบฮอร์โมนอาจจะมีลดลงนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นวัยทองที่ช่องคลอดมันจะฝ่อไปเลยนะ แต่ว่ามันอาจจะมีในเรื่องของแบบการ
ค่ะ
เอ่อ การเขาเรียกว่าการสร้างน้ำหล่อลื่นที่อาจจะลดลงได้เหมือนกัน หรือว่าในกรณีที่โอเคเรามีลูกแล้วนะคะ การเขาเรียกว่าความต้องการทางเนี้ย หรือเราอาจจะมีเรื่องเครียดในเรื่องของการเลี้ยงดูลูก หรือในเรื่องปัญหาชีวิตต่างๆเนี่ย ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในแต่ละวันนะคะ มันอาจจะทำให้ในเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ ความที่จะอยากมีเซ็กซ์ในพวกนี้น้อยลงด้วยเนาะ มันก็ทำให้การ เอ่อ สารหล่อลื่นพวกนี้หลั่งออกน้อยนะคะ หรือในกรณีที่เขาเรียกว่ามี มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ หมายถึงว่ามีความเจ็บ เคยมีความเจ็บแล้วในครั้งแรกอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอครั้งถัดๆไปอ่ะ เราก็จะมีความกลัวแหละว่า เอ้ย มันจะเจ็บเหมือนครั้งที่ผ่านๆมาหรือเปล่าแล้วไอ้ความ
มันฝังใจเนาะคุณหมอเนาะอืม
ใช่ใช่ ไอ้ความกลัวตรงนี้แหละค่ะ มันทำให้ ยิ่งไม่มีสารหล่อลื่นเลย เพราะเรากลัวแล้วก็กังวล
<chuckles>
นึกออกไหม มันเลยยิ่งแบบว่าเอ้ย
ค่ะ
เราไม่อยากมี เรากลัวเจ็บ เราอะไรอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นแบบช่องคลอดยิ่งไม่ขยาย สารหล่อลื่นยิ่งไม่มา อ่ะ มันก็ยิ่งเจ็บไปอีกนะคะ อันนี้ก็ต้องลดในเรื่องของความกลัวของเราด้วยเนาะ แล้วก็ณปัจจุบันค่ะ มันก็จริงๆ มันก็มีการใช้เทคโนโลยีทาง ทาง ทางด้านความงามเนาะ ในเรื่องเวชศาสตร์ความงาม ในเรื่องของการใช้เครื่องต่างๆนะคะ ที่มาทำให้นะคะ ตรงบริเวณช่องคลอดของเราอะค่ะ มันมีการชุ่มชื้นขึ้นได้นะคะ
ค่ะ
มีน้ำหล่อเลี้ยงขึ้นมาได้เนาะ หรือว่าในตรงบริเวณที่เป็นทาง ทางออกปากทางออกอะค่ะ หมอจะเยอะมากเลยค่ะ ที่คนไข้อะมีแผลตรงบริเวณนี้นะคะ บางคนเป็นแผลแบบ โอ้ เป็นเลือดไหลเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีวิธีการ
ค่ะค่ะ
เขาเรียกว่าอาจจะเป็น อ่า เครื่องหรือว่าเป็นกลุ่มฉีดนะคะ ที่จะช่วยนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ตรงบริเวณ
อืม
ทางเข้าของปากช่องคลอดนะคะ หรือว่าตรงบริเวณ อ่า ช่อง ช่องคลอดด้านใน ด้วยได้นะคะ ซึ่งก็ในแต่ละคนค่ะต้องมาตรวจนะคะ แล้วก็มาดูอีกทีนึงว่า เอ๊ะ จะทำ การจะทำเครื่องนะคะ หรือว่าการฉีด หรือว่าการใช้สารที่ไปช่วยนะคะ กระตุ้นบริเวณ เอ่อ เยื่อบุนะคะ ด้านนอก แล้ว ด้านนอกตรงทางเข้านะ แล้วก็ด้านในเนี่ย อันไหนที่จะเหมาะสมกว่านะคะ ก็อย่างในกรณีที่ของคุณ ของคนไข้เนาะ ที่แบบว่าเป็นซ้ำๆซ้ำๆอะค่ะ บางทีเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้เวลาที่เราเป็นแผลอะ เหมือนเราเป็นแผลที่ไหนก็ตามอะ เป็นซ้ำๆอะค่ะ มันจะทำให้เกิดการ เขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนแผลเป็นเนาะ แล้วตรงผิวหนังตรงบริเวณนั้นน่ะค่ะ มันก็จะง่ายต่อการที่จะเหมือนแบบมีแผลอีก ซ้ำๆอีก อย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมีการแบบเป็นแผลเป็นแข็งๆเจ็บได้ พวกเนี้ยค่ะ มันก็ทำให้ เราก็จะมีตัวช่วยเหมือนกันที่จะฟื้นฟูนะคะ เยื่อบุตรงบริเวณพวกเนี้ยค่ะ ให้มันดีขึ้นได้ค่ะ อืม อาจจะต้องมา มาตรวจนะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆมันมีวิธีการช่วยหลายอย่างเหมือนกันค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ อันนี้ต้องไปเช็กด้วยนะว่า สามีเนี่ยฉีดมาหลายปี เราพูดกันเสมอว่าฉีดมาแล้วเนี่ย
อืม
ด้วยพัฒนาการของมัน มันจะมีเปลี่ยนรูปเปลี่ยนทรงด้วยนะคุณหมอเนาะ
เป็น เป็นไปได
เออ ต้องดู
้อืม
ต้องดูด้วยว่ารูปทรงที่เปลี่ยนไปมีบ้างหรือเปล่า ต้องไปเช็กดูว่าบางทีอาจจะทำให้เราเจ็บปวดขึ้นในภายหลังก็ได้นะคะ
อืม
รักคืออะไร